สวัสดีค่ะ วันนี้อยากมีความเคลื่อนไหวของละครเรื่องใหม่ๆมาให้ชมกันหลายเรื่องเลยค่ะ เริ่มจากละครอภิมหาโปรเจกต์พันท้ายนรสิงห์ของช่อง 3 ที่ท่านมุ้ยจัดฉากเปิดเรื่องอย่างอลังการเลยล่ะค่ะ
คุ้มยิ่งกว่าคุ้มกับการเดินทางไปเป็นสักขีพยานฉากเปิดตัวภาพยนตร์โทรทัศน์เรื่องพันท้ายนรสิงห์ของช่อง 3 ที่ยิ่งใหญ่มโหฬารกับฉากขบวนเรือพระที่นั่งของพระเจ้าเสือ กลางแม่น้ำที่จังหวัดกาญจนบุรี เพราะผู้กำกับท่านมุ้ยควบกำกับภาพยนตร์ประจำชาติไทยตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ฉากขบวนเรือของสมเด็จพระนเรศวรมณีจันทร์และพระเอกาทศรสไปพร้อมกันด้วย ต่างกันที่เสื้อผ้านักแสดงที่ต้องทุ่มทุนใหม่ทั้งหมด และอัญเชิญเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณองค์จริง เรือเอกชัยเหินหาว และหัวเรือตัดจากกรุงเทพมาเข้าฉากอย่างยิ่งใหญ่ทะลุจอ มีเสียงเห่เรือดังกึกก้องกังวานไปทั่วคุ้งน้ำ แม้แต่ผู้พันเบอร์เจ้าของบทยิ่งใหญ่ สมเด็จพระนเรศวรและพระเจ้าเสือยังขนลุกตลอดทางเลยค่ะ
ผมขึ้นเรือไปเนี่ยนะครับ ก็ขนลุก คือผมรู้สึกว่าเป็นความที่ เราจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนัก ลักษณะของการพายเรือขบวนเรือพยุหยาตราแบบนี้ เราจะเห็น ถ้านกบินเนี่ยในการพายคือใช้พลังเต็มที่จริง ๆ แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะสร้างมาตรฐานของการถ่ายทำละครขึ้นอีกระดับหนึ่ง
ด้านนางเอกตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมณีจันทร์แอฟทักษอรก็ปรับลุคสาวหวานวนิดามาโพกผ้าใส่เสื้อเกราะรวมกู้ชาติอย่างเข้มแข็ง โดยโกยคำชมจากแฟนละครวนิดามาให้ชื่นใจด้วยค่ะ
ในช่วงนี้ของเรื่องเนี่ย ได้เป็นพระมเหสีแล้ว เท่ากับว่า ก็น่าจะเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเป็นแบบของไทย ก็เลยเปลี่ยนเป็นชุดเกราะเหล็ก วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ได้ชุดใหม่
ผมก็แซวเขาประจำแหละครับฉากนี้เนี่ยผมจะต้องเห็นเหมือนกับพระธาตุวิ่งอยู่บนท้องฟ้าแอปเขาก็ถามว่าพี่เบิร์ดแล้วเวลาเราเห็นเนี่ยเราต้องดีใจไหมเรารู้สึกดีใจนะแต่ไม่ต้องเท่ากับเห็นจดหมายของคุณย่าในละครเป็นไงพี่ดูจริงไหมเนี่ย
ดีใจมากที่ feedback คือมันมาทุกทางเลย เรื่องกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ก็อยากให้ติดตาม